ขอตีธรรมดาหน่อยเท่าไหร่ โอ้ยมี passive ด้วย เอ้ยโคตรดี สวัสดีครับผมนะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกับเกม Roblox อีกแล้วนะครับโอ้โหผมมาถึงเกาะท้องฟ้าแล้วนะตอนเนี้ยนะ ว่าวันเนี้ยผมอยากจะได้เป็นอาวุธของ หนวดขาวนะฮะ อยากเป็นหนวดขาวนะฮะเพราะว่า เนี่ย นะชุดข้างหลังผมมาแล้วไง นะ ว่าจะฟาร์มไม่ถึง1 ล้านใช่ไหม เอาละครับผมนะก็ถึงที่ฟาร์มของเราแล้วนะครับ โอ้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้เวลานานขนาดไหนอะกว่าจะได้นะ ต้องลองดูก่อนฮะ ว่าแบบ มันจะได้ไหมเนี่ยล้านหนึ่งเนี่ย <laughs> ยัง400,000อยู่เลยนะท่านผู้ชมเยอะนะ จริงเยอะมาก ต้องปาดไป ลูกๆเดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนนะครับผม โอ๊ยโอ๊ย โดนแหละ ขอฟาร์มก่อนเด้อขอฟาร์มก่อนเด้อ เอาละครับผมนะโอ้ตอนนี้ล็อกโพสนะก็ ให้พี่ไปฝั่งโน้นเฉยเลยนะฮะ เพื่อจะได้เจอแบบมอนเก่งๆขึ้นนะฮะ ไปดูก่อนนะมีอาวุธดีๆหรือเปล่าดีๆหรือเปล่ามีหรือเปล่า ถ้ามีอาวุธดีๆก็ลาก่อนนะ ง้าวของพ่อนะครับง้าวของพ่อลาก่อนนะ <laughs> เกาะอะไรวะ เกาะอะไรเอ่ย ล็อกโพสจะนำทางท่านไปนะฮะ ตัดก่อน โอเคครับผมนะเราก็มาถึงแล้วนะครับแมปต่อไปนะครับเกาะต่อไปดีกว่าเกาะป้อมปราการนะที่เราเคยมาแล้วนะฮะโอ้โห แล้วดูจากเสียงดิโอ้โห เขาทำอะไรกันน่ะ อย่าทำกันเลย วาเดน220โอ้โหทีละ 6,000 มีอาวุธไหมที่นี่มีอาวุธขายไหมครับ มีปะ ป้อมปราการ ไม่มีเลย เอาหมดอะ เล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้อะไรอะ quest อีกแล้วอะนี่ quest ไฟซันเนอร์เวล190 ลองตีดูดิ กระจายปะ เขามีกี่ตัว เขามี5ตัวเลยเหรอ ลองดูเอาตีไม่โดน พี่5ตัว ลากได้ไหม ลากได้อยู่ เดินมาลูก ทีละ5ตัว เอาแล้วไม่เดินอ่ะ งอนหนอ งอนหรืออย่างไร ปาดไปลูก ตัวละเท่าไหร่ตัวละ200โอ้โหตายแล้วความฝันของฉัน ไม่น่ารอดถ้าอย่างเงี้ย <laughs> ไม่น่าเสร็จในคลิปนี้ดูทรงละ จริงๆ อย่าทำกันเลยพี่ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมนะโอ้โหผมก็ ตีอยู่นะครับอยู่ดีๆดาบ drop เฉยเลยนะครับผมเนี่ย นะเป็นดาบวาเดนนะครับdrop จากบอสว่ะ เอาเรื่องอยู่นะ skill ผมยังไม่ปลดนะครับเดี๋ยวผมไปเก็บก่อนนะครับเก็บ mastery แป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวมารีวิวครับผม อ่ะ mastery ผมปลดละ skill แรกนะครับ เดี๋ยวมาลองให้ดูกันนะครับ จัดไปก่อน ขอ4ตัวลูก map นี้ไม่ค่อยดีเลยฮะเพราะว่ามอนมันเกิดห่างกันเกินอะ มันติดอะ น้องติด อ่ะ skill โอ้โห นี่มันมีฮอกหรือเปล่า มีฮอก อีกทีนึงอีกทีนึง ทำไมเหมือนมัน ไม่ค่อยแรงเลยวะ มันแรงปะ หรือมันไม่แรงยังไงวะเนี่ย ได้อยู่แหละนะเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวผมเล่นไปแป๊บหนึ่งเนาะรอปลด mastery level 80ก่อนเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับผมนะก็ถึง mastery level 80เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองกันดูนะครับ ถ้าอะไรกันนี่ ต้องลองดูโอ้ยติดขื่ออะไรเยอะแยะวะหนู อันนี้กระจาย ตัว Z กระจายอันนี้เรารู้ละ ตัว X เดินโอ้ยติดคือเก่ง 4โอ้ย แล้วทำไมมันลอยเหมือนเงี้ย <laughs> อ๋อมันดูดมาใส่ตัวอย่างนี้หรอ ใช่ปะ น่าจะดูดมาใส่ตัวนะลองดู อีกครั้งนี้เป็นยังไงวะ ลองใช้ตัวเดียว ว่ะมันดูดมาหาตัวว่ะท่านผู้ชม คือยังไงวะเดี๋ยวต้องลองคอมโบดูนะ ไม่ค่อยดีเลยสำหรับสายอันนี้นะฮะ แต่ผมว่า ข้อได้เปรียบผมก็คือแบบอย่างเงี้ย แล้วผมก็ตีมันตีไกลไง ดาบยาวๆอ่ะมันตีไกล ลากมาหลายๆตัวได้นะเนี่ยจริงๆ แต่คนเยอะนะตอนเนี้ย ไม่รู้วันอะไร คนเยอะมากแล้วก็ระเบิดพลังอ๋อคอมโบอย่างนี้ อ่ะตีเนี่ยตีธรรมดาได้เลยไม่ต้องยุกยักยุกยิกนะฮะ เนี่ยมันตีได้เลยอะดาบมันยาว <laughs> ดาบมันยาวนะผู้ชม ตีสบายเลยนะ ยาวเกินพี่ เอาละฮะอันนี้ผมก็จะมา ทดสอบนะฮะตีบอส2ตัวนี่ไหวไหม คือจัด2เลยอะจัด2เลยละกันทอร์นาโดเวฟบู โอ้ยเลือดไม่ลงเลย โอ้ย ฟันระยะไกล เอ้ยตีระยะไกลโอ้ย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 ไม่ไกลละ ต้องจุกอยู่ดีว่ะยังไงก็ต้องจุกนะ โอ้ ผมต้องหัดใช้ไอ้ทอร์นาโดนี่ให้เป็นนะ เฮ้ยไหวนะเนี่ย ถ้าจุกอ่ะถ้าจุกไหวอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คอยดูสแลด ฟันดิบฟันดิบตัวเดียวไหวละ โอ้สบายสบายครับเพื่อนๆนะโอ้โห อิ่มอร่อย เอาเจ้าเดิมเลยนี่หว่านะ เฮ้ยได้อยู่ดาบเนี้ยนะแต่ผมยังสู้คนไม่ได้เลย <laughs> จริงๆนะ ปัญหาใหญ่แล้วครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้นะฮะ ไม่มีเรือ ดูดิ ทำไงอ่ะ ผมต้องว่ายน้ำไปใช่ไหมเนี่ยตามล็อกโพสไปใช่ไหมเนี่ยตายแล้ว โอ้โหยาวนานแน่นอนแม่จ๋า ว่ายไปลูก ไม่มีเรือ ทำยังไงล่ะเนี่ย อ๋อ ใช่ไหมวะ ใช่ใช่อย่างที่เราคิดไหมเนี่ย เกาะไอ รีเบคก้าไง ใช่ไหม โคลอสเซียมกิเบอร์ โทก้า EXP ล้านหนึ่งเลยเหรอ ไหนอะ ใช่จริงด้วย อะไรอะ friendly 11เอาแล้ว monster อยู่ไหนอะพี่ monster อยู่ไหนครับฮัลโหล เอาแล้วอ๋อนี่ไง ปะโทเดี๋ยวลองหน่อยดิใช่ไหมโทก้า warrior โทก้า warrior ลากหน่อย5ตัวเลยเหรอ น่าจะไหวอยู่ ไหวอยู่แล้วแหละ ฟาบ ดึง กระเด็น เนี่ยข้อดีของดาบยาวก็คือไงแหละ ไม่โดนตีง่ายอ่ะ สบายสบาย เดี๋ยวผมจะทำให้ได้เลยนะ1 ล้านนะถ้าผมจะกลับไปซื้อจริงๆด้วย นะเกาะท้องฟ้าอยู่ไหนวะ อ๋อนั่นไงอยู่ข้างหน้านี่เลยนะ เดี๋ยวผมจะกลับไปซื้อนะครับถ้าได้ล้านหนึ่งนะอ่ะผมไปฟาร์มแป๊บหนึ่งครับผม ไปลูก เอาละครับผมนะ quest สุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โหฟาร์มกันเลือดตาแทบกระเด็นจริงๆ คือแบบ มอนมันเกิดห่างด้วยประเด็นน่ะ นะ ฟาร์มนานมากท่านผู้ชมนะ อย่าลืมนะกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วยนะ กดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ คือแบบโอ้โห เป็นคลิปที่ยาวนานมากนะในการอัดอะ นานจริงๆ เพื่อนะ เพื่อ bisento นะของหนวดขาว สุดท้ายแล้วนะอะไรอ่ะ เอารับ quest ผิดนี่ว่าปะโท เขินเลยเอายังจะเอาอีก Gladiator ดิเอา ได้แล้วเย้ วู้ฮู้1 ล้านแล้ว ตามสัญญานะครับเราจะกลับไปที่เกาะท้องฟ้านะครับผม ไปโลก โอ้ ยาวนานจริงๆอะท่านผู้ชมอะเดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะ ฉันมาแล้วเกาะท้องฟ้า ฉันมาแล้ว เอาแล้วโว้ยเดินไกลหน่อยไม่เป็นไร นะ มันจะใช่จริงเหรอวะ bisento นะ ใช่ของหนวดขาวปะวะถ้ามันออกมาเป็นอย่างอื่นนี่ คือบอกเนี่ยแย่เลยนะเนี่ยผมบอกก่อนนะ ถ้ามันไม่ออกมาเป็นอย่างที่ผมแบบคิดไว้อะ แย่เลยนะท่านผู้ชมจริงๆ มา ถึงเวลาแล้วไอ้น้อง bisento 1 ล้าน ใช่ไหม จัดไปดิ ป้าบเขาให้ เอาละฮะท่านผู้ชม ใช่หรือเปล่ามันใช่หรือเปล่าป้าบเขาให้เอาว่า ของจริง เอาว่ามาแล้วไอ้น้องโอ้โห มาแล้วฮะ โอ้โหหนวดขาวฮะพระคุมก็หนวดขาวฮะตอนนี้นะ จากจะกลายเป็นนักดาบอันดับหนึ่งฮะกลายเป็นนักทวนแล้วตอนนี้ <laughs> เอาว่ะ โอ้เอา ลุกขึ้นมาเอา ขอตีธรรมดาหน่อยเท่าไหร่ โอ้ยมี passive ด้วย เอ้ยโคตรดี เอ้ยโคตรดีอันนี้โคตรดี แต่ ไม่ดีละเดี๋ยวก่อนนะ มันตีแล้วมันกระเด็นด้วยอ่ะแล้วผมจะฟาร์มยังไงวะนะ แล้วผมลากมอนมาเป็นกรุ๊ปไง <laughs> อ่ะ ไม่ได้ว่ะฟันทีละ2ทีก็ไม่ได้นะท่านผู้ชม นั่นแหละครับนะโอ้โหวันนี้ก็นะถือว่า ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเล่นนานมากท่านผู้ชม เล่นตั้งแต่แบบ11โมงนะตอนนี้บ่าย 2:30นะท่านผู้ชมนะกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับนะถ้าใครแบบเห็นอกเห็นใจผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะแล้วก็อย่าลืมกด sub ให้กับช่อง koons story ด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายไปเด้อ